ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านหัวหน้าสูแล้วก็หัวหน้าส่วน เออผู้วิเมืองควายอายุนอแย่ บอกกำนันจรัล นะวะโต เออจะกีโพล ตำบลฮอด ท่านนายนอจะแม่เมซีนอการฉีดวัคซีนโควิดอยู่นอจะเบซ่าผู้วิเมืองควายโพล ของอำเภอฮอดอยู่นอเกเกกีนอเบสามารถลงชื่อไว้ เพื่อมาเพื่อวัคซีนกีนอจะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดซึ่งขณะนี้กำลังแพร่ระบาด อย่างหนักแม่เมซีจะเบซ่าผู้วิมือแควโดยเฉพาะอายุที่ครูในท้องจีที่คุยในนองวิลางเวทะเบียนเพื่อว่าจะได้ฉีดวัคซีนจะได้แก้ไขปัญหาได้เกิดได้ข้างมีหน้าที่แบบข้างนอกกลัวเกิดปัญหาว่าเวลาโรคโรคว่าโรคโควิดที่นอก็แก้ไขต่างๆระแบ ขณะนี้นายอำเภอกีเยกีสาธารณสุขกีนอกสิวัคซีนละผายาแม่เสียไปตาโควิดมึงแคว พรงโดยเฉพาะกับวิทยาผู้ฮอดนอเกเกกีนอ ลงชื่อไว้ฉีดวัคซีนไว้เพื่อป้องกันตัวเก่าอย่ามาติดโรคอยู่แบบขณะโรคไอ้โรคโควิดอยู่เนาะสิบเก้าเนาะเชื้อพันไอ้เชื้อมาอยู่เนาะอย่างน้อยๆเนาะ มีแบบพวกนี้เนาะซานี่นู่นนี่เนาะสิเถื่อหรอ จะไม่มีสีเนาะแบบสามารถเกเกเนเนาะ ดูข่าวสารต่างๆเนาะพิจารณามากี่จะว่าสีอันตรายบิบูเนาะโอแบบ ถึงโอ้ยเล็กๆน้อยๆ ไม่ออกได้มั่วเนาะแบบคูรากีเพราะเวลาจะซีวัคซีนมั่วมาจ้าป่ารอแน่อยู่เนาะเนาะแพ้เด็กเนาะแพ้สิ่งไม่ชาโรคประจำตัวไม่ชา ไม่เรียกว่าเราส่งความเป็นมั่วเราใส่ไปเรื่อยไปที่แบบป่ารอแต่ว่าอย่างน้อยแรงไปซึ่งมาซื้อแสนเนาะต้องการฉีด เมื่อถึงเวลามั่วมากู้ซื้อกู้ซื้อของปูเนาะมั่วมาจ้ารอซื้อโรคประจำตัวอชาซื้อแพ้สิ่งไม่ชาไม่เลือกโรคประจำตัวอไพ่ซื้อไปออเขาเนาะมั่วเราใส่ป่ารอลงชื่อเวดีที่สุดเพื่ออย่างน้อยเราจะได้การตัวเก้า ก็เชนเราพร้อมไม่ได้เจ้าเชมุโยเพราะว่าเจ้าเชมุข้างในกลางแพร่ระบาดเพลเตเฉพาะประเทศไทยอยู่เนาะข้างในอ แปดหมื่น แปดหมื่นเกือบเก้าหมื่นป่าแล้ว แม่ไม่เสียแล้วผู้หญิงแควโดยเฉพาะพระองค์ก็ยังเนาะเก๊ๆกินเนาะ เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองที่มีความประสงค์ดีตัวได้เกิดได้ข้าง นั่นมีมาทำลายบ้านเมืองแบบนี้โดยเฉพาะผู้นำบอกว่าพ่อหลวงการนาน คุยอำเภอผู้ว่าแม้แต่ทางรัฐบาลเนาะมีความหวังดีตัวได้ผู้หญิงแควพอสกุชานสกุข้าเราไม่ได้แก่เขาแก่กินเนาะ พยายามให้ลงทะเบียนโดยเฉพาะอสม มาลีตามหมู่บ้านแต่ละหลังคาเรือนเราดอกหุ้ความร่วมมือให้แล้วก็ตั้งอสมมาแนะนำบ่อยบ่อยบ่อยอายุน้องแบบคุยอสมเป็นเป็นคนที่ดูแลพี่น้องใกล้ชิดที่สุดเวลาอสมล่างลีลางซึ่งไปซึ่งแทนเราเด้อไปจะไหนไม่ที่เวลาข่าวที่ออกมาเจ๊แบบอีกโอ้โหข้างแขกไปโอ้นาเทวีนาทำมูดูแลบ้านเมืองอยู่โดยเฉพาะท่านนายอำเภอผู้ว่า ไม่ได้ว่าเกคุยเกเชแต่อสมแต่ละแบงเพื่อก็ต้องดูแลเพื่อไปทำให้ผู้อยู่แค่นอนพอจากเจ้าเชมุโยแต่เจ้าเชมุนอนมันแบบปุ๊นอน ใช้ทันทีรอ เพราะเชื้อเชื้อสายเชื้อโรคหันมาเนาะ ซาในแบบนุ่ยนี่เนาะใส่รอมันจะแค่ข้อแกอุทชูโควิดหมู่ควายจากอำเภอฮอกไว้นี้ พยายามจะใส่ไซโก้โอเค อ่าไม่ได้แค่ข้อนอนกันรอตัวต่อไปนี้รอตัวตัวตาแต่จะหรือใครเนาะเพื่อจะของวางดีในฐานะจะเก็บโปรคนนึง เก็บโปรแค่นี้ก็แบบสามารถก็ผู้วิ่งแค่นอนปลอดจากโรคโควิดโก้โอเคครับก็ขอสวัสดีครับผม
โอ้ thank you.
โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิด สลิปปิ้งรีมอยู่บ้านเป็นพิษ